ตุ้งตั้ง
เจ้าของบ้านมาใช่เปล่า เราก็เอารถเข็นขึ้นไปก่อน แล้วเราวิ่งหนี
เฮ้ยเฮ้ยเปิดได้เปิดได้
<coughs> มันเพิ่มแสงสว่างตรงไหนอะ
เฮ้ยนี่นี่ทุกคนดูนะ
มันไม่มี
อ่ะนี่คือของของเราอะเราต้องระวังไม่ให้ของแตกด้วยนะทุกคนเออ
ไม่มีเลยเหรอ
โอ๊ย ๆ
โอ๊ย <laughs> เพิ่งพูดไม่ทันขาดคำ
อ๋อนี่ อันนี้สาธิต สาธิตวิธี
<laughs>
คือแบบ เออ ให้ดูว่าของแตกเป็นยังไงครับ <chuckles>
มันจำเป็นต้องสาธิตขนาดนั้นเลยนะ
พันเจ็ด เลยนะเมื่อกี้ <laughs>
โอ้โห
ของแพงเสียด้วย
ไม่นะ
<chuckles>
เราบอกอยู่ไม่ทำของแตก เฮ้ยนี่มีอีกอันนึง
ลดราคาอย่างเดือด จริงเหรอ?
นี่
เมื่อกี้หายไปแล้วอะ
เนี่ย
พันเจ็ด อะ <chuckles>
เออดีจังอันนี้ดูแล้วไม่ค่อยเมาเท่าไหร่
มามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
อี
อุ๊ย
โอ้โหแจกัน
เรามาอยู่ที่เดียวกับกูด้วย
โอ้ย สองพันหนึ่ง
ไม่ทำอะไรสิ
สองพันหนึ่งแตกไปแบบหายไปเลย
โอ้ไปไปแล้วกู
โอ้โหแบบแตกหมดเลยอะไรกันอะใครทำอะไรอะ
อันนี้ห้อง
ตัวเบลเลอร์เลยสิ
<clears throat> อะไรอะ
โคตรน่ากลัวเลยสิ
<chuckles> มันคือมุมอะไร <chuckles>
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
น่ากลัว
น่ากลัวมาก
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
<chuckles>
อ๋อนี่คือเหตุผลที่ทุกคนกั้นขำ นี่ไงเป็ดใบ <laughs> กูสบายใจแล้วไอ้เหี้ย โห แล้วดูเป็ดน่ารักน่ารักแต่แม่งโหดชิบหายเลย <laughs> เป็ด น่ารักน่ารัก ยินดีต้อนรับสู่นรก
ขออนุญาตขำ ขออนุญาตขำที่กั้นเมื่อกี้ <chuckles> <laughs> โอ้โฮ กลั้นนานมาก <chuckles>
ออกมา เบา
แล้วทำไมต้องเป็นกู
คุณอุ้มน้องใกล้เกินไปเมื่อกี้เออ
จริงเหรอ
เอือ
น้องตบหน้าคุณระเบิดเลยเมื่อกี้
เอื
คุณอุ้มน้องไกลเกินไปคุณต้องอุ้มน้องห่างๆหน่อย
อ
มัน
เอือ
ระยะมันไม่ถึงอะสิเมื่อกี้อะ <chuckles>
เออ
อันนี้คืออะไร
น้องตบหัวคุณระเบิดเลยอะเมื่อกี้
นี่คืออะไร นี่คืออะไร
เราอยู่ที่ไหน
นี่คืออะไร เออ
อุ้ย <chuckles> ทำไมลดราคาโอ้โหลดโคตรเยอะ
อันนี้คืออะไรอะมงกุฎเหรอ โหเพลงอลังการมากเลยคืออะไรไม่เข้าใจ
ต้องทำให้มันแตก
ทำอะไรอะ
เออ
โอ๊ย
นึกว่าสู้กันเอง
ไม่น่าไม่น่าจะแตกปะสภาพเนี้ยอุ้ย โอ้ย
ทำโอ้ ๆ คือทำไรอะ
มันให้สู้กันเองหรือเปล่าคุณอุปกรณ์เยอะขนาดนั้นอะ
จริงเหรอ?
โอ๊ยโอ๊ยผมตายแล้ว
โอ้โหสภาพจริงด้วย ว้า
จริงเหรอ ให้สู้กันเองเหรอ?
นี่ไงคุณเลขมันลดแล้วนะมันให้สู้กันเองจริง
อ้าว
<laughs> กระเด็นเลยอะ
<chuckles> ไม่มีโอกาสได้สู้ด้วยซ้ำ <chuckles>
Choose one to survive เหรอ?
King of <chuckles> ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี <chuckles>